สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทุกคนเราจะมาพาเพื่อนๆผ่านด่านนะครับผมวัวชั้น สิบห้า กันด้วยวิธีแบบง่ายๆนั่นเองนะครับหลังจากที่มีการปรับออรี่ขึ้นมาใหม่ครับทำของง่ายขึ้นเยอะนะครับผมอ่ะใครที่แบบเอ่อยังไม่ผ่าน สิบห้า ลองใช้ทีมนี้ดูรับรองว่าผ่านแน่นอนนั่นเองนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเราครับใครที่สนใจเติมเกมนะครับ Seven Knights ถูกกว่าเติมเองนะครับผม Pay to win top up ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บอ่ะเริ่มกันนะครับ อธิบายตัวของออลลี่ก่อนนะครับที่มีการปรับมาเผื่อใครที่ไม่ทราบเนาะออลลี่เนี่ยเวลาน้องปรับมาเนี่ยก็เป็นการเหมือนคล้ายๆว่าตีอันนี้ตีแรงตามค่าเวทแล้วก็ตามค่าเลือดของน้องด้วยเนาะแล้วก็เอ่อ skill ที่หนึ่งของน้องเนี่ยเป็นการตีนะครับผมแล้วก็สามารถขจัด buff ของศัตรูเนี่ยได้นะครับผมถึงสองผลเลยนะฮะซึ่งอันนี้เป็นการตีศัตรูสามตัวนั่นเองนะครับไอ้ skill เนี้ยแรงนะทุกคนถ้าได้เป็นสาย damage ผมลอง test แล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้แย่นะครับถ้าอัพ skill เกราะแตกได้ด้วยนะครับผมมาแล้วก็ skill สองครับจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับซึ่ง damage เนี่ยแรงตามค่าพลังเวทแล้วก็ตามค่าเลือดของผู้ได้นะครับเน้น เลือดเยอะๆนะครับผมอ่าแล้วก็พันธมิตรนะครับผมตัวของน้องเองนะครับแล้วก็สายเวทนะครับผมจะได้รับโล่เท่ากับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดของตัวเองนะครับต่อเนื่องสอง turn นะถ้าอัพ skill เต็มก็จะกลายเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะประมาณเออไม่ใช่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะแล้วก็ damage จะแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับถ้าเป็น ซี สอง สามารถถอนในเรื่องของสถานะแดงได้ด้วยสองอันนะครับให้กับตัวน้องเองแล้วก็ตัวของแบบพันธมิตรสายเวทนั่นเองนะครับต่อไปครับที่ไคลแม็กไปมากกว่านั้นก็คือตัวของน้องเนี่ยจะได้รับโล่ป้องกันเท่ากับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของน้องนะครับผมเป็นเวลาสาม turn จะทำงานเพียงแค่หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้เท่านั้นนั่นเองครับและที่ไคลแม็กกว่านั้นครับมันจะเป็นการเพิ่ม critical ครับผมให้กับตัวของน้องเองแล้วก็สายเวทนะครับผมอ่ะใครก็ตามที่เป็นสายเวทมันจะเพิ่ม cri สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหาย critical เนี่ยอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอ่ะถ้าอัพ skill เต็มนะครับโล่ก็จะหนาขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็น ซี หก นะครับผมอ่ะเมื่อตัวของน้องเนี่ยใช้ skill นะครับผมอ่ะ skill ของน้องเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการสร้างโล่นะครับกันความเสียหายด้วยนะครับผมหนึ่งครั้งนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนั่นเองนะครับอืม ทีเนี้ยสิ่งที่เราเอาตัวของออลลี่มาเนี่ยหลักๆเลยคือเอามาเพื่อที่จะ boost ตัวของ cri แล้วก็ boost ตัวของ cri damage นั่นเองครับทำให้ damage ของเราเนี่ยแรงขึ้นมากๆนั่นเองครับอันนี้ผมจะเล่นออลลี่สายแบบถึกนะครับเนี่ยก็เป็น เอช พี นะครับทั้งรุ่นเลยนะแต่ว่าใส่เซตบล็อกนะทุกคนไม่มีเซตอื่นแล้วนะครับผมฟาร์มยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ cri damage เยอะมากๆนั่นเองครับผมเกือบสองร้อยอ่ะทุกคนยังเดือดนะแหวนเป็นแหวนเลือดครับอืมแล้วก็เอสปาด้าครับอันนี้ก็ลด cri ลงมานะครับแต่ว่าลดได้แค่นี้นะครับผมอ่ะเอสปาด้านะครับ cri อยู่ที่สี่สิบสามนะครับบวกกับตัวของออลลี่สิบเจ็ดนะครับกลายเป็นหกสิบพอดีเป๊ะนะครับผมอันนี้ก็พยายามทำ stat อยู่แต่ว่า มันทำจุดอ่อนไม่ถึงนะครับ ก็เลยพยายามเดี๋ยวหาของเพิ่มแล้วกันเนาะอืม นี่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของ S นะครับ ประมาณนี้นะฮะอ่าแล้วก็เป็น ซี หก ด้วยนะครับ skill ก็อัพเต็มนะครับอัพเต็มเลยนะฮะ crit damage แบบบ้าจัดนะครับผมถ้ารวมของออลลี่ด้วยก็สามร้อยกว่าทุกคน <laughs> แรงสะใจนะผมอ่ะต่อไปครับผมก็คือตัวของ เดซี่เดซี่เนี่ยผมใส่ไฮด้าเลยนะครับแต่ว่าเดซี่เนี่ยผมเอ่อ crit rate มันเกินมานิดนึงนะครับเพราะว่าของของผมไม่มันไม่มีนะทุกคนเกินมาหกแต่ก็ไม่เป็นไรครับของไม่มีจริงนะครับผมก็ใส่เป็นเซตไฮด้าก็ใส่เป็น crit rate สองช่องนะครับประมาณนี้แล้วก็เป็น เอ ที เค อ สองช่องแบบนี้นะครับอ่า เอ ที เค ช่องนึงแล้วก็ลดความเสียหายช่องหนึ่งครับแบบนี้นะฮะแหวนใส่เป็นแหวนอำนาจครับเพราะว่าตัวของ ดี ซี โดน damage แรงมากถ้าเป็น ซี สาม ก็น่าจะดีกว่านี้เพราะว่ามันจะยืนได้นั่นเองครับเพราะ ซี สาม มันจะได้เลือด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะเออก็ถือว่าทำให้ตัวของ ดี ซี เราถึกขึ้นนั่นเองนะครับ skill ที่อัพเต็มก็มีแค่ผีเสื้ออาคีกับ passive พอนะแต่ผมดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็เรียกว่าเหมา <laughs> ต่อไปครับบิกิตนะครับแนะนำเป็น ซี สอง เดซี่ ซี สอง บิกิต ซี สอง นะครับกำลังดีเลยนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็คารอนนะครับคารอนก็เน้นแบบ ให้ เอ ที เค เยอะๆนะครับมันจะได้ฮิวแรงๆนั่นเองครับคารอนของเราต้องฮิวเต็มหลอดนะเพื่อนๆนะไม่งั้นนะคือเหนื่อยหน่อยนะครับทีนี้ pattern loop นะครับก็เหมือนเดิมครับ ดี ซี เคลียร์บิกิต buff นะครับแล้วก็จะใช้เอสปาด้ายิงล่างก่อนนะครับยิงล่างก่อนแบบนี้นะครับผมอ่าเริ่มกันนะครับเดี๋ยวต่อสู้ซ้ำให้ดูด้วยนะครับอืม ก็ทีมนี้ผมลองแล้วนะครับอัตราการผ่านอยู่ที่ประมาณสักแถว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็ยังมี fail อยู่บ้างนะครับในบางจังหวะนะครับผมอ่ะอันนี้ผมอ่ะไม่ได้สังเกตว่ามัน fail ตรงไหนยังไงบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าช่วงที่ผมฟาร์มผมก็ปล่อยฟาร์มปกติทุกคนแล้วผมก็นอน <laughs> แล้วทีนี้มันก็มีแบบมันมีจังหวะที่ fail ด้วยก็แบบ fail ตรงไหนวะอะไรเงี้ย damage แรงมากครับถ้าไม่ติดจุดอ่อนก็ ยี่สิบ เค แต่ถ้าติดจุดอ่อนก็ ยี่สิบเจ็ด เค ครับ ดี ซี โคตรแรงเลยนะครับอืม อันนี้ก็ buff มาครับอ่ะพิกิต buff ครับ อ่ะพิกิต buff เสร็จปั๊บนะครับปาร่ายิงล่างแล้วก็ค่อยฮิวนะครับ นี่ ปาร่ายิงล่างแล้วค่อยฮิวนะครับ ตึงนี่ประมาณนี้ครับยิงล่างก่อนนะครับแล้วค่อยฮิว ชึกๆไม่ต้องไปกังวลเรื่องดีซี่มากครับเพราะว่ามันจะไม่ตีดีซี่อยู่แล้วนะครับไอตัวของแบบบอสวัวมันจะตีสามตัวหน้าเนี่ยมันตีสามตัวหน้านี่เห็นไหมเว้ยดีซี่ดีซี่เด้งโล่อำนาจเลยว่ะพูดปั๊บมาปุ๊บนะฮะเออ <coughs> อันนี้ต้องถ้าถ้าแบบไม่ชัวร์ก็ดีซี่ยืนหลังก็ได้นะทุกคนนะเอาจริงเออถ้าไม่ชัวร์ดีซี่ยืนหลังดีกว่านะครับผม อ๋อที่มัน fail ก็เพราะว่าน่าจะเป็นแบบนี้สินะโอ้สองล้านนะครับ damage โคตรบึ้มนะทุกคนอย่างลั่นนะ damage สองลงสองล้านนะครับนมๆ โอเคถ้าเรารู้สึกว่าไม่ชัวร์ก็เอาดีซี่ไปยิงหลังได้นั่นเองนะครับทุกคนนะ อืมเพราะว่าส่วนมากเนี่ยไอตัวของบอสเนี่ยมันจะตีตัวข้างหน้าบ่อยนะครับผมอ่ะถ้าดีซี่ยืนหลังเนี่ยถึงแม้ว่าเลือดมันจะไม่ได้เยอะเวอร์วังอลังการมากแต่ว่ามันก็เหมือนคล้ายๆกับว่าไม่โดนบอสตีนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนั้น โอเค เนี่ยมันชอบไปตีหรือมันตี random วะ <laughs> น่าตี random มั้งต่ำก็ให้นะครับ easy มากนะ แล้วก็อันนี้สร้างโล่ครับ สร้างโล่ขึ้นมาแซบ นี่มันจะเป็นการสร้างโล่ครับไอ้โล่เนี้ยหนาตามค่าเลือดนะครับยิ่งเลือดเยอะก็โล่ยิ่งหนาตามนั่นเองนะครับอืมแล้วก็ตี skill ล่างครับนี่ประมาณนี้ผมจะเล่นยิงสองยิงนะครับผมทุกคนอ่าแล้วก็ฮิวครับ ฮิวแล้วก็บิจิต buff เหมือนเดิมครับ โอเค อาจจะถ้า cooldown มาก็ไม่ต้อง heal ก่อนก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้เรากดไปแล้วนะครับอืม รอค่อยดูตอนที่มันปล่อย auto ได้ทุกคนไอ้ สบายมากนะทุกคน damage โคตรแรงเลยอันนี้คือขนาดตัวของดีซี่ผมแบบเดือๆ ซี สอง ยาปาร่าผมของแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็ใช้ได้อยู่ครับตีจุดอ่อนก็สองล้านอยู่นะครับใช้ได้ครับ แล้วก็ปาด้าเยอะนี่คือจบเลยนะทุกคนนะถ้าติดจุดอ่อนก็ตายเลยครับผมแต่ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะ น่าจะประมาณแถวๆนี่สองล้านนิ่งๆครับผมสุดจัด ปีศาจต้องตุยเท่านั้นนะครับผมอ่ะ ตำแหน่งอ่าคอนเทนต์ถูกจำกัดชั่วคราวนะอันนี้น่าจะรีนะผมน่าจะรีแป๊บหนึ่ง มาทีนี้เรามาดู phase ของการ auto กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าแต่ทีมนี้เท่าที่ผมลองมาเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ fail บ้างแต่ว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะไม่เยอะเลยนะครับผมอืมเท่าที่ลองมาร้อยรอบก็ fail ประมาณสักแถวๆสองรอบสามรอบเนี่ยเออประมาณนั้นนะที่อาจจะเป็นที่เดซี่ตายแล้วมั้งเพราะว่าเมื่อคืนผมปล่อย auto ไว้นะครับผมอ่ะก็จะเป็นตัวของเดซี่บนก่อนครับแล้วก็บิกิตล่างครับอ่ะแล้วก็บิกิตล่างเสร็จปั๊บปาด้า skill ล่างครับอ่ะ skill ล่างเสร็จปั๊บคารอนจะ heal ครับพอคารอน heal เสร็จปั๊บตัวของแบบเอ่อเอสปาด้าก็จะยิง skill บนครับอืมบนเสร็จครับเดซี่ต่อเลยครับเดซี่ล่างครับแล้วก็จะเป็นคารอนล่างครับแล้วก็จะเป็นตัวของแบบออรี่ skill บนนั่นเองครับอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองครับอืม ถ้าเราแบบไม่ชัวร์ก็พยายามทำตัวของเดซี่ถึกกว่านี้นะครับหรือง่ายก็อัพ ซี สาม กำลังกำลังดีนะผมผมน่าจะอัพน้อง ซี สาม แหละคิดว่านะครับถ้าอัพ ซี สาม ได้ก็น่าจะดีเยี่ยมไปเลยนะครับ ลองดูว่า auto เป็นไงบ้างแต่ตามที่ผมพูดเลยครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ damage ก็แรงได้เรื่องครับเดซี่นะครับ ทำของง่ายขึ้นเยอะนะครับผมมีออรี่ปั๊บทำของง่ายขึ้นเลยผมลองไฮด้าได้ลองไฮด้าแล้วรู้สึกว่าแบบมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> มันถ้าถ้าใครที่เล่นเป็น fill damage น่าจะทำได้เลยครับผมแต่ถ้าใครที่เล่นสายถึกๆเนี่ยอย่างผมเนี่ยมันไม่ไหวทุกคนเออ มันยังไม่ค่อยไหวนะผม ทีนี้ก็คารอนเออตัวของปาด้ายิงล่าง จะใช้ตัวของคารอนฮิลก่อนก็ได้นะครับเอาชัวร์นะครับ แต่นี่เห็นไหมปกติมันจะไม่ทุบตัวของเดซี่เว้ยแต่ว่าเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตีเดซี่เสยนะฮะถ้าไม่ตีเดซี่โล่อำนาจก็แหวนอำนาจก็จะไม่เด้งนะครับทุกคนนะแต่เมื่อกี้มันอะไรก็ไม่รู้นะงงจัด แล้วก็ตีปั้งครับสองล้านนะจุดอ่อนน้อยมากนะแต่ว่าติดจุดอ่อนรัวๆเรางงเหมือนกัน <laughs> จุดอ่อนผมแบบสิบห้าเองทุกคน ติดจุดอ่อนโคตรรัวเลยว่ะโอเคแล้วก็เดซี่ skill ล่างครับ ปึ๊บปึ้งอันนี้ผมจะเน้นโถม damage เล่นสอง wave นะครับเพื่อนๆนะเออมันจะเน้นแบบโถม damage เล่นสอง wave ไปเลยนะครับ เวลาก็ไม่ได้แย่มากนะประมาณสองนาทีกว่าถือว่าใช้ได้ครับ อ่าเดซี่ก็เคลียร์ไปนะครับอันนี้พอมีมันมีโล่เดซี่มันก็ save ขึ้นเยอะนะครับประมาณนี้ แดม สุดจัดนะครับ นี่ แล้วก็จะเป็นตัวของคารอนฮิลครับ ประมาณนี้ นี้ซักผ้าไปด้วยนะทุกคนนะเออเพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยครับผมเออช่วงนี้แบบอากาศหนาวมากครับผม แล้วก็ตีล่างครับ โอเคแล้วก็เหลือ skill บนครับแต่ว่าอย่างที่พูดกันครับผมวิกฤตมันจะได้ออกก่อนนะฮะ โอเค อันนี้ตัวของดีซี่เนี่ยยังไม่ได้เร่งแหวนอำนาจเลยนะครับชิลมากนะครับผมอ่ะ keyword ก็คืออย่าให้เอปาด้าตายนะผมเอปาด้าเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าถ้าซีแบบถ้าซีสี่ก็น่าจะเล่นได้แล้วนะทุกคนนะแต่ว่าต้องยืนให้ไหวนะคือ เนี่ยมันจะเร่งแหวนอำนาจขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วก็เอปาด้าซัด แต่นี้เราเน้น save ครับฮิวก่อนนะครับแล้วก็ใช้เอปาด้าซัดเลยนะผม safe มากครับถึงแม้เวลาจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ก็โอเคนะครับนี่ประมาณนี้ซัดเลย แดงนะครับผมสองล้านครับ
ปีศาจต้องตายเท่านั้น
ปีศาจต้องตุยเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้นะครับเป็นไงบ้างเวลาสองนาทีเจ็ดวินาทีครับไม่แย่เลยใช่ไหมทุกคนสำหรับแบบมีการใช้ออรี่เข้ามานั่นเองครับใครที่ยังไม่ผ่านนะครับลองใช้ทีมนี้ดูได้นะครับรับรองว่าตัวปื้บทำของเบาลงไปเยอะมากๆนั่นเองครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ